สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นตามคำเรียกร้องอีกเช่นเคยนะฮะเพราะมีเพื่อนๆอยากทราบเรื่องราวของไสยเวทมนต์ดำและที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องคุณไสยจากบาตรแตกนะฮะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคุณไสยที่อันตรายและก็ร้ายแรงที่สุดนะฮะและเต็มไปด้วยเสียงร่ำลือว่าอาถรรพ์สุดๆน่ากลัวสุดๆไปเลยทุกท่านก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไสยศาสตร์เนี่ยไม่ใช่พุทธศาสตร์นะฮะแล้วก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ด้วยไม่สามารถหาทางพิสูจน์ในรูปธรรมได้มันออกไปในแนวเวทมนต์หรือว่าไสยเวทนะฮะคำว่าไสยนั้นแปลว่านอนเช่นท่านอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสีหไสยาสน์ส่วนคำว่าหลับเนี่ยแปลว่านิทราครับไสยะก็เลยแปลว่าศาสตร์แห่งการนอนคือเห็นบางท่านพยายามโยงไปอีกว่าไสยศาสตร์เนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าไสยศาสตร์นะฮะจริงๆคำว่าไสยะก็มีความหมายในตัวของมันอยู่แล้วไม่ได้เป็นการเรียกเพี้ยนจากไสวะที่แปลว่าพระศิวะแต่อย่างใดครับแล้วไสยศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นกับศาสนาไหนนะฮะมันมีอยู่ก่อนศาสนาพุทธและพราหมณ์อีกนะฮะและยังกระจายอยู่ในทุกชนชาติทั่วโลกด้วยนั่นคือศาสตร์แห่งเวทมนต์หรือว่าพวกวิชคราฟศาสตร์แห่งพ่อมดแม่มดแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะถือว่าเวทมนต์ไสยศาสตร์เนี่ยเป็นรากเหง้าของคติชนวิทยาในสังคมโลกเลยก็ได้ครับซึ่งสายขาวเนี่ยจะไม่ทำร้ายใครครับแต่ถ้าสายดำเนี่ยก็คือการเบียดเบียนชาวบ้านชาวช่องและมีโอกาสสะท้อนกลับเจ้าตัวด้วยนะฮะสำหรับคุณไสยจากการฝังบาตรแตกเนี่ยมันคืออะไรแล้วทำเนี่ยหวังผลอะไรนะฮะบาตรแตกในความเชื่อโบราณเนี่ยถือว่าบาตรพระที่ทำแตกเนี่ยเป็นสิ่งอัปมงคลแต่หมอผีคนเล่นของที่ประสงค์ร้ายหรือว่ารับจ้างคนอื่นทำร้ายผู้คนจะนำบาตรแตกมาเป็นวัตถุดิบในการทำคุณไสยเสนียดฝังอาถรรพ์ร้ายทำลายศัตรูให้ชิบหายวายวอดด้วยความเชื่อที่ว่าบาตรเนี่ยเป็นของพระสงฆ์องค์เจ้าไม่เหมาะที่จะมาปรากฏอยู่ในเคหสถานทั่วไปความเชื่อในเรื่องดังกล่าวจะยังรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์และรวมไปถึงทุกชิ้นที่เป็นของวัดที่มาจากเงินบริจาคของญาติโยมตามพระวินัยแล้วพระสงฆ์รูปหนึ่งจะมีบาตรได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นครับบาตรก็ทำมาจากดินเผาหรือว่าไม้หากเกิดรูรั่วขึ้นพระสงฆ์จะต้องชันยาเพื่ออุดรูรั่วนั้นจนกว่าจะมีผู้นำบาตรใบใหม่มาถวายให้พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้ว่าบาตรเนี่ยมีสองชนิดเท่านั้นก็คือ บาตรดินเผาแล้วก็บาตรเหล็กรมดำโดยมีขนาดตั้งแต่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนิ้วพระพุทธองค์ก็บัญญัติว่าไม่ให้ภิกษุใช้บาตรที่ทำจากวัสดุมีค่าเช่นเงินทองทองเหลืองทองแดงวัดส่วนใหญ่ก็อนุโลมไม่ใช้บาตรที่ทำจากสแตนเลสได้เนื่องจากว่าทำความสะอาดง่ายและก็สะดวกต่อการดูแลครับส่วนฝาบาตรในสมัยก่อนเนี่ยทำมาจากไม้ต่อมาก็เปลี่ยนมาเป็นฝาสแตนเลสแทนแต่ว่าบางที่ในภาคอีสานเนี่ยก็ยังใช้ฝาบาตรที่ทำจากไม้อยู่ครับสาเหตุที่เชื่อกันว่าบาตรแตกมีอาถรรพ์เนี่ยก็ได้อ้างอิงมาจากการรักษาบาตรในพระไตรปิฎกปัตตวรรคสิกขาบทที่สองกล่าวถึงการที่ภิกษุต้องรักษาบาตรอย่างดีเป็นพุทธบัญญัติเรื่องการครองบาตรของพระภิกษุและทรงติเตียนภิกษุที่ถือครองบาตรการขอบาตรพระพุทธองค์ได้บัญญัติสิกขาบทบาตรแตกท่อนความหนึ่งในพระวินัยวิธีสละบาตรความว่าภิกษุรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวงบ่า กราบเท้าภิกษุผู้แก่พรรษากว่านั่งกระยงพนมมือกล่าวอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าบาตรนี้ข้าพเจ้ามีบาตรมีแผลหย่อนห้าให้ใจมาแล้วเป็นของจำจะสละข้าพเจ้าสละบาตรใบนี้ให้แก่สงฆ์นั่นคือเมื่อบาตรเกิดรอยร้าวแล้วมีแผลถึงสององคุลีนั่นคือสองข้อนิ้วให้บาตรนั้นไปสละมอบให้กับสงฆ์แบบส่วนรวมก็คือไม่เป็นสมบัติของพระรูปใดรูปหนึ่งขาดจากการถือครองในตัวเองแล้วเพราะวินัยบัญญัติว่าห้ามภิกษุถือครองบาตรมากกว่าหนึ่งใบครับด้วยเหตุนี้ในทางความเชื่อการนำบาตรแตกที่เป็นของสงฆ์ส่วนรวมมาครอบครองทำให้เกิดบาปกรรมเกิดโทษเสนียดจันไรและส่งผลให้ทำมาหากินไม่ขึ้นเป็นโทษของการนำเอาสมบัติของสงฆ์มาครอบครองเป็นของตัวเองครับและแน่นอนว่าสงฆ์นั้นจะต้องคอยเก็บรักษาบาตรแตกเป็นอย่างดีเพราะว่าล่อตาล่อใจพวกนักไสยเวทมนต์ดำหมอผีในการนำมากลั่นแกล้งผู้อื่นและลงอาคมลงประจูเป็นคุณไสยแบบพิธีอะไรของเขาก็ตามแต่นะฮะด้วยการเอาบาตรที่เป็นของสงฆ์เนี่ยมาฝังในพื้นที่ทำให้พื้นที่ตกต่ำติดเสนียดอาถรรพ์เพียงแค่นำบาตรนั้นไปทิ้งตามเรือกสวนไร่นาหรือนำไปโยนใส่ไว้ใต้ถุนบ้านก็สามารถทำให้บ้านนั้นเนี่ยเกิดความเดือดร้อนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดความแตกแยกและถ้านักไสยเวทคนนั้นลงคาถาอาคมกำกับชิ้นส่วนบาตรแตกได้อาถรรพ์ที่เอาไปฝังไว้ใต้บ้านก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นครับทั้งนี้ไม่ใช่แค่บาตรแตกเท่านั้นนะฮะความเชื่อหนึ่งของคนโบราณมีความเชื่อว่าวัตถุสิ่งใดที่เป็นของมงคลเมื่อแตกหักเสียหายเกิดรอยร้าวใดๆแล้วก็มันก็จะกลายเป็นของอัปมงคลทันทีครับอารมณ์ว่าพลังงานรั่วออกมารวมไปถึงเทวรูปด้วยครับซึ่งความเชื่อนี้ก็ปรากฏอยู่ทั่วภูมิภาคของไทยเรื่องที่ว่าของแตกร้าวเนี่ยไม่เป็นมงคลเพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดโทษได้ทำให้เกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องต่างๆได้ด้วยความเชื่อเรื่องของมงคลเมื่อแตกร้าวแล้วจะกลายเป็นของอัปมงคลนั้นปรากฏอยู่ในตำราโลกธาตุที่ว่าด้วยรูปนามสังขารเพราะว่าคนโบราณมองว่าความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปยุ่งทำให้สิ่งของเครื่องใช้ใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคนตายเนี่ยสิ่งนั้นจะกลายเป็นของอัปมงคลด้วยทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นหวีที่ใช้หวีผมศพถ้าใช้เสร็จแล้วไว้หักทิ้งเพื่อป้องกันนำมาใช้กับคนคนนั้นเสื่อรองศพจะต้องนำไปเผาพร้อมกับศพเหล็กทิ่มศพเวลาเผาถือว่าเป็นของอัปมงคลฟืนที่เหลือจากการเผาศพห้ามนำมาใช้ก่อไฟครับในจีนเนี่ยก็มีความเชื่อนี้เหมือนกันให้เอาของส่วนตัวผู้ชายไปฝังด้วยและไม่นิยมยุ่งกับความตายของพวกนี้จะอยู่ได้แต่สุสานแม้แต่รูปเคารพพญายมราชก็ไม่ควรอยู่ในเคหสถานจะเห็นแต่ตามวัดซอกมืดๆตึมๆที่ผีชุมเท่านั้นครับส่วนไทยเราก็มีความเชื่อว่าเมื่อพระพุทธรูปแตกร้าวจะต้องนำออกไปไว้นอกบ้านความเชื่อนี้ก็ทำให้คนในแห่เอาพระพุทธรูปไปทิ้งตามต้นไม้ใหญ่ต้นไทรต้นโพในวัดทำให้กลายเป็นขยะไปหมดครับแถมพระเจ้าว่าเนี่ยไม่กล้าทุบทิ้งด้วยเพราะมีกฎหมายคุ้มครองรูปเคารพด้วยนะฮะซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยที่เอามาทิ้งส่วนมากก็คือเบื่อแล้วไม่บูชาแล้วบางทีก็มีสภาพดีอยู่นะฮะทั้งนี้ยังรวมไปถึงแร่รัตนชาติอัญมณีมีเรื่องที่บอกว่าถ้าแก้วรัตนชาติเกิดรอยร้าวแล้วก็แก้วนั้นจะกลายเป็นโทษทันทีที่เรียกว่าโทสารัตนาหรือว่าแก้วอุบาทสาเหตุก็มาจากพลังงานรั่วอีกนั่นแหละครับเมื่อบาทแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์การมีกินไม่อดอยากเขาจึงมีไสยเวทสายขาววิชาบาทที่ใช้ค้ำจุนด้านโชคลาภแต่เมื่อบาตรแตกแล้วก็เลยตรงข้ามกันหมดครับกรณีการฝังบาตรแตกในสมัยโบราณบาตรนิยมทำด้วยดินเผา เมื่อพระสงฆ์รูปใดทำการผลิกรรมบาตรแล้วก็จะทุบทำลายบาตรนั้นเสียแล้วนำไปโปรยลงน้ำหรือที่เรียกกันว่าการจำเริญน้ำครับเพื่อไม่ให้เศษบาตรเหล่านั้นตกลงพื้นเป็นเสนียดจันไรครับบาตรดินเผาเมื่อผลิกรรมเสร็จแล้วจึงนำไปฝังในป่าช้าทำให้บรรดานักไสยศาสตร์มนต์ดำไปขุดเอาบาตรแตกที่ฝังในป่าช้ามาทำเสนียดเพื่อเป็นสิ่งกลั่นแกล้งคนอื่นครับโดยบาตรที่แตกเนี่ยต้องเป็นบาตรดินไม่ใช่บาตรโลหะครับจากกระแสในสังคมเนี่ยก็มีแต่คนคิดว่าบาตรแตกเนี่ยเป็นสิ่งอาถรรพ์ที่เลวร้ายที่สุดแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยบาตรแตกเนี่ยไม่ได้แรงแบบที่คิดครับเป็นการแค่เขียนเพิ่มขึ้นมาแบบว่าปั่นนะฮะซึ่งไอตัววิชาบาตรแตกเองเนี่ยไม่ได้มีตำราบอกชัดเจนในคัมภีร์ไสยศาสตร์นะฮะแต่มันคือวัตถุอาถรรพ์ที่ใช้เป็นสิ่งประกอบร่วมกับพิธีอย่างอื่นครับบาตรแตกจึงไม่ใช่สิ่งอาถรรพ์ที่ร้ายแรงที่สุดนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าไสยศาสตร์เนี่ยไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะฮะจะมีอาถรรพ์จริงหรือเปล่าก็ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้มีบางคนเชื่อว่าบาตรแตกมีม่านบังตาทำให้เจ้าของบ้านมองไม่เห็นได้จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมองให้ทะลุก็เลยมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสหากินกับความทุกข์โดยอ้างว่าที่ไม่มีความสุขได้รับความเดือดร้อนทะเลาะเบาะแว้งกันจนหาความสุขไม่ได้และเขาก็จะบอกว่ามีบาตรแตกซ่อนใต้บ้านเพื่อหลอกเก็บตังค่าครูธรรมดาครับคือจริงไม่จริงเนี่ยเราก็ไม่รู้ไงพอรู้อีกทีเจ้าบ้านก็โดนหลอกไปแล้วครับสุดท้ายแล้วผมขอยืมคำพูดของอาจารย์ยอดว่านาทีกัมมังสมพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากฟังเรื่องราวไหนเพิ่มก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ